สวัสดีค่ะ วันนี้แกงหมูเด้อจ้าแกงหมูแกงหมูนะคะ วันนี้จะ ทำนะคะ แกงหมูนะคะ คุณย่าแกงหมูนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักนะคะ วันนี้แกงหมูเด้อจ้าเดี๋ยวเรามาดูแกงหมูกันนะจ๊ะ ใส่แล้วนะก่อนนะคะ ก็เอาน้ำพริกลงนะคะเนาะ แกงหมูแกงหมูนะคะ ใส่เคยนิดหน่อยนะคะเนาะเพิ่มเคยไปนิดหน่อยนะคะ นะคะเพิ่มเคยเอ็นนิดหน่อยนะคะ เสียงเขาขายนู่นนะคะขายกันสะนะคะเนาะ เพิ่มเคยนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราก็ซื้อมาใส่นะให้ทำลงรถติดก่อนนะคะ นะคะเพิ่มเคยนิดหน่อยนะคะเคยเคยเคยนะคะ เคยเคยไหมใส่เคยใช่ไหมสามเคยใช่ไหม เป็นคำคำใต้เนาะ เคยก็คือกะปินะคะ เพิ่มเคยนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็ใส่หมูคั่วน้ำพริกหอมๆนะคะใส่น้ำพริกไม่เยอะนะคะนะคะ คั่วคั่วน้ำพริกหอมๆนะคะ เคยเคยนะคะใส่หมูลงไปนะคะ ละคั่วนะคะ ถึงขั้นตอนคั่วโอ้ยตายละกลิ่นฉุนจมูกมากเลยนะคะไฟแรงไปหน่อยนะนะคะ ถามว่าเคยไหมใช่ไหมนะคะ มันจะมีคำว่าถามว่าเคยไหมใช่ไหมนะคะเคยก็คือกะปิเนาะ ปันผือนะคะยังไม่รู้นะคะว่าปันผือเมื่อก่อนหนูไปอยู่อีสานนะคะภาษาพูไทยนะคะ ก็อยู่ตั้งปีสองปีนะคะเนาะ บางคนบอกว่าทำไมนะเขาไม่ไว้ใจแอนหอมเพราะว่าไปไปกลับกลับนะคะเหตุผลของเราเราไม่รู้จะอธิบายใครเนาะเพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่อธิบายคนที่เขาไม่เข้าใจเขาจะว่าเราสร้างค่ะสร้างเงื่อนสร้างประเด็นแอดไม่ชอบนะคะ จริงๆแล้วเราเหตุผลที่เราขอลูกเราไปนะคะ ครั้งแรกนะคะ แล้วก็เราต้องทิ้งแม่นะคะอายุแปดสิบกว่าไปเราอยากไปนะเราอยากไปแล้วก็ขอบคุณคุณลุงคุณป้านะคะถ้ามีลุงป้าก็ไม่มีช่องจันหอมเมื่อเช้ามีพี่เอ็นทีบอกว่านะคะหันนึกว่าเลิกทำนะคะ ไม่ได้เลิกทำนะคะเนาะ ช่องเก่าไม่ได้ก็ยังไม่ได้ไปพูดนะคะช่องอลุงป้านะคะ จันหอมนะคะ เอฟ ซี ฟอต่อยืนหนึ่ง เอฟ ซี ฟอต่อนะคะเนาะ อืม คนเราเนาะ มันก็หลายปัญหาหลายอย่างเราไม่รู้เนาะ มันก็เหมือนกับว่าที่ช่องแอดเองก็เหมือนกันเขาไม่ได้ชอบแต่มันจะให้คนรักและคนถูกใจเข้าใจเหมือนกันหมดมันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่เหมือนเราแต่เราเข้าใจลุงนะเราเข้าใจลุงป้าเพราะเรารู้ว่าลุงป้าไม่ใช่คนผิดถ้าลุงป้าเป็นคนที่ทำนะคะแอดไม่ไปหรอกนะคะ ไปเพราะเราเป็น เอฟ ซี ดูจนดูข่าวจนแบบนะคะเหมือน เอฟ ซี ทั่วไปที่ร้องไห้กับลุงกับป้าตั้งแต่ไม่ ส่วนมากจะไม่เคยเห็นหน้าลุงป้าเนาะ ส่วนมาก เอฟ ซี ไม่ได้เห็นหน้าลุงป้านะคะแต่ของมาอยากไปนะคะ ก็เหมือนเราไปเที่ยวด้วยเห็นเขาว่าเห็น ที่สร้างปู่ขึ้นมาไหว้ปู่ไหว้อะไรเราก็ยังนะคะแอดก็ยังได้สร้างปู่นะคะตอนนั้นผ่านน้องบ่าวต้นเนาะ ผ่านส่งนี่แหละโอนไปที่ลุงแล้วส่งสลิปให้น้องบ่าวต้นดูนะคะพูดถึงเนาะน้องบ่าวต้นนะคะก็ เป็นอะไรที่ส่งต่อให้คุณแม่นะคะเนาะ ส่งต่อให้คุณแม่แกงหมูนะคะหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ ใส่น้ำไปหน่อยนะคะเพราะว่าอันมันจะไหม้นะคะคั่วหอมแล้วนะคะแล้วก็คั่วต่อนะคะคั่วหมูนะคะ แกงคั่วหมู <laughs> แกงคั่วหมูลูกเราก็ชอบแบบนี้ใช่ไหมเห็นเขาซื้อแกงแกงอะไรนะผัดพะแนงนะผัดพะแนง ของใต้มานะเออแสดงว่าลูกเราก็ชอบกินนะเดี๋ยวทำให้ลูกด้วยนะ มันหอมนะคะเครื่องแกงมันหอมนะคะหอมมากเลยนะคะ จริงๆนะคะเราเป็น เอฟ ซี เนาะ แอดการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันแรกนะคะพูดเสมอว่าต่อให้ลุงขึ้นเขาลงห้วยป้าขึ้นเขาลงห้วยเราก็จะเดินทางไปนะคะไม่ใช่เป็นข้ออ้างนะคะแต่แอดไม่ชอบนะคะที่เออ คนที่นะ ไม่รู้นะ ไม่ชอบความที่ไม่จริงใจชอบความจริงใจนะคะ ไม่ใช่ว่าไปทำอย่างอื่นด้วยไม่จริงใจกับลุงป้าไม่ใช่นะคะถึงเราเราก็ชอบนักร้องชอบหมอรำชอบอะไรไปเหมือนกันเราไม่ได้นะคะ มันแยกแยะกันระหว่าง เอฟ ซี ลุงป้าแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของเนี่ยโอ้สมัยไหนมาแล้วคนชอบม่วนเนาะ ตั้งแต่แอดคาราบาวทุกคนนะคะนักร้องทางอีสานหมอรำอะไรโอ้เมื่อก่อนนี้สมัยไม่ติดตามข่าวลุงป้านี่ร้องได้ทุกเพลงนะ ร้องไม่ได้มีโน้ตนะไม่ใช่ว่าร้องมีโน้ตนะ ร้องจำได้หมดอะเป็นคนชอบนะพอเราชอบสิ่งไหนเราก็ทำสิ่งนั้นเหมือนเราทำ ยูทูบ เรามีความสุขนะคะได้คุยได้อย่างเงี้ยนะคะ คั่วให้มันหอมๆก่อนนะคะ เอฟ ซี นะคะน่ากินไหมคะ ซี่โครงหมูนะคะนะคะใส่น้ำคั่วต่อนะคะ คั่วต่อคั่วต่อคั่วแตนนะ คั่วต่อนะคะ ให้มันหอมๆนะคะเนาะ เรียกแกงคั่วหมูนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปตลาดนะคะซื้อของมาเตรียมนะคะทำของขายแล้วก็นะคะ วันนี้วันอังคาร วันนี้วันพุธเนาะ วันนี้วันพุธนะคะ ไปทำพรุ่งนี้เนาะ เมื่อวานวันอังคารนะคะ หรือว่าเมื่อวานวันพุธวะ ดูลืมวันลืมคืน ลูกชายบอกว่าวันนี้วันพุธเดี๋ยวเราไปซื้อของนะคะ ไปทำวันนะคะ หลังวันพุธ วันพุธเขาไม่ไหว้ ไม่อันไหว้เจ้าที่นะคะเนาะ แอดจะไหว้ท่านเฉยๆนะคะ ทักทายท่านเฉยๆนะคะ เรามีอะไรเราก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ส่วนมากคนเราเนาะมีอะไรก็จะนึกถึงสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นแหละจ้ะ อืม วันนี้เดี๋ยวไปซื้อของที่ตลาดไว้ก่อนนะคะเนาะ อืมนะคะ เดี๋ยวรอมันเดือดนะคะ เริ่มจะน่ากินแล้วใช่ไหม บ้านใหญ่นะจ๊ะ นี่นะคะเนาะ ไม่ได้มีเวลาที่เออไม่ค่อยได้ไลฟ์สดยังไม่มีเวลานะคะ ส่วนมากก็จะลงเป็นคลิปนะคะ ลงเป็นคลิปนะ นี่ค่ะ ครัวที่บ้านนะคะ <laughs> จะเห็นแต่ครัวบ้านสวนใช่ไหม ที่นี่ไม่ได้ถ่ายในครัวนะคะเนาะ <laughs> นี่นะคะ รอแกงเดือดก่อนนะคะ เริ่มจะเดือดแล้วนะจ๊ะ มากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะ <laughs> กินข้าวด้วยกันนะคะ ยังไม่ได้ฟังคุณลุงคุณป้าเลยนะคะ เดี๋ยวฟังคุณป้าเนาะ ฟังทุกวันนะคะ แต่ว่าโอ้เมื่อวานนะคะ ก็ อยู่ไหนก็ทำอะไรก็ทำที่ให้มีความสุขนะคะ เอฟ ซี ไม่ใช่ทำแล้วมีความทุกข์ไม่เอาด้วยจ้ะ <laughs> ผักสตอนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ